อ่าฮะ เปลี่ยนท่าด้วยดิ เปลี่ยนท่าค่ะ3 4
เป็นนางแบบต้องเร็วๆค่ะ3 4เปลี่ยนท่าอีกค่ะ
3 4
3 4เปลี่ยนอีกค่ะ
เปลี่ยนทุก3 วิ3 วิ
3 วิต้องเปลี่ยน
สีแรกอ่ะ
ทุกคนหยุดค่ะ
3โอเคค่ะ
ในฐานะที่ทั้งสองนางแบบของเราเนี่ยได้เป็นแขกกิตติมศักดิ์ของเราเนี่ยไหนๆก็ไหนๆเราก็มาค่ายอาสาด้วยใช่ไหมเราต้องให้สองนางแบบเนี่ยพาเราทัวร์ค่ะ
ดูช่างกล้องเถอะ
ทัวร์
เยี่ยม ทัวร์รอบห้องเลย
ชุดนี้ พาทัวร์
ข้างนอก
Sure. No.
แบนหมด
ผมไม่เป็นไรพี่สุด
อายเขาอย่าเลย เอออายเขาเขารู้ว่ามอซ้ำไม่เต็ม
ไม่เต็มอยู่แล้ว
แค่ถ่ายรูปก็ไม่เต็ม
ไม่เต็ม
อย่าเข้ามา
แล้ว อย่าจบแล้ว
ทั้งสองคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นไฮโซหรือเปล่าที่มีต้นแบบมาจากคุณหนอนคุณหนอนเป็นไฮโซเนี่ยแล้วทั้งสอง
Yeah, it's up. คิดว่านะคือเขาตอนช้ำนะ จนชำนาญความไฮโซเนี่ย อาจจะบอกได้ว่าไม่ใช่หนอนแต่ตอนนี้เราพัฒนาไปมากกว่านอนแล้วเพราะว่ากางเกง เพราะการเพาะน้องของเราเนี่ยมันไปได้ Amazing กว่า
ว่าเสียงเหมือนคนต่างชาติจริงเลยอะ
บุกทำภูเขามังกรบุกทำมังกร ทำมังกร จับมาไว้ ทำมังกร ทำมังกร ไอ้เหี้ย เอา ยังมียังไม่ทำ อย่าถ่ายน้องอย่าถ่ายน้องอย่าถ่ายน้อง
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อย่าถ่ายน้องอย่าถ่ายน้องอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เปลี่ยนท่าดิเปลี่ยนท่าดิทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสองคนนี้ถึงอยู่นะคะมองทางนี้ค่ะ อะไรกันนี่ จริงๆแล้วนี่มันเป็นห้องที่ให้สำหรับข้างนอกนะที่แสดงแต่อีกสองคนนี้มันก็ลากเข้ามาไว้ในห้อง
คุยแว่นคุย
นี่นะคะเราจะมาให้ดูนี่ค่ะช่างภาพของเรานั่นเองขอบคุณสำหรับรูปต่างๆนะคะเธอชีแอปแต่นี่ค่ะผู้ชม สวัสดีค่ะ นี่เราสัมภาษณ์ผู้ชมกันดีกว่าผู้ชมคิดยังไงกับคุณจิงกาเบลกับคุณพิกุลคะ
เดี๋ยวให้จริงกับว่าไฮโซมาก
เดี๋ยวให้สองคนนี้ คุณคิดยังไง
ปิดรายการแล้วกันนะ
คุณคิดยังไงกับการที่สองคนนี้เนี่ยจะมาเป็นไอดอลของคุณ ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยระยะเลย
ให้ปิดรายการ
ตอนนี้นะคะเรามาให้สองคนนี้ปิดรายการกันดีกว่านะคะคุณจิงกาเบล ช่วย
เร็วค่ะเดี๋ยววิกหลุด
close รายการให้เราหน่อย
Close again. Okay.
close รายการ
Close คืออะไร
Cross
What is cross? Cross.
Fish
Freeze.
Fish
Freeze.
Fish รายการ
Okay. และมาถึงตอนนี้นะคะ การอะไรดีอ่ะ การถ่ายทำก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ
แต่ก็ทำท่าผิดด้วยนะจ๊ะ
ต่อไปนะคะเชิญชมรายการ English Minute ว้าว สำหรับวันนี้ดิฉันจิงกเบลและวันนี้ดิฉันกุลขอลาไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ขอจมูกมาที
บ๊ายบา ย
ก่อนจบช่วยไหว้ท่าแบบคนชายให้ดูหน่อยค่ะ
ฮะ
ไหว้สวัสดีค่ะด้วยความเป็นไทยค่ะนะคะ3
โอเคค่ะ
4สวยอย่างมีคุณค่างามอย่างวัฒนธรรมไทยจิงกระเบลพิกุล